สวัสดีครับผมป้องวรรณโฮม EP นี้พามาดูบ้านในย่านอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกันครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในตำบลบ้านยาง ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าที่นี่ตรงนี้อากาศดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับผมรอบๆข้างนะครับผมบรรยากาศตรงนี้ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งพื้นที่สีเขียวน่าอยู่อาศัยมากๆส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่อยากจะมีบ้านสวนเป็นของตัวเองอยากจะใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติอยู่แบบสงบสงบแต่ไม่อยากไกลกรุงเทพมากนักและยังเดินทางสะดวกผมขอแนะนำหลังนี้เลยครับ บ้านเดี่ยวขนาดกระทัดรัดบนเนื้อที่ดิน1ไร่1งาน86ตารางวา สำหรับรูปแปลงที่ดินก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหน้ากว้างประมาณ33เมตรลึกประมาณ80เมตรครับ ติดถนนสาธารณะทั้ง3ด้าน ในส่วนของบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยประมาณ190ตารางเมตรครับ เป็นบ้านเดี่ยวในฟังก์ชัน2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่1ห้องครัวและก็1ห้องเก็บของ สำหรับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ หน้าบ้านเนี่ยเขาก็ออกแบบให้มีพื้นที่สำหรับใช้นั่งได้ คุณจะใช้รับแขกหรือจะใช้นั่งเล่นรับลมในช่วงเย็นก็ดูชิลมากๆเลยครับ และสำหรับที่ดินขนาด1ไร่1งาน86ตารางวาตรงนี้ก็ถือว่ากำลังดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปสำหรับใครที่อยากจะมีพื้นที่สำหรับการทำการเกษตรเป็นของตัวเองนะครับ ขับรถจากบ้านออกมาประมาณ500เมตรเท่านั้นครับก็จะเจอกับถนนลาดยางกว้างๆแบบนี้ครับ สำหรับการเดินทางในบริเวณย่านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าขับรถสะดวกสบายมากๆถนนกว้างผิวการจราจรเรียบไม่มีหลุมไม่มีบ่อ จากบ้านออกมาประมาณ3นาทีเท่านั้นครับก็จะมาถึงที่วัด บ้านยางตรงนี้ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ประมาณนึงเลยนะครับ แล้วจากตัวบ้านเนี่ยห่างจากสภ.โพรงมะเดื่อประมาณ10นาทีเท่านั้นครับ ห่างจากเซเว่นประมาณ10นาทีเท่านั้น ห่างจากราชภัฏนครปฐมประมาณ20นาทีครับ ถ้าขับรถไปแมคโครเนี่ยใช้เวลาประมาณ20นาทีเท่านั้นครับ และถ้าเกิดจะขับรถเข้าไปที่องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ25นาทีเท่านั้นครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญแล้วครับ ราคา ประกาศขายบ้านหลังนี้อยู่ที่ 1.75 ล้านบาทเท่านั้น ราคานี้ต่ำกว่าราคาตลาดนะครับแล้วก็ต่ำกว่าราคาประเมินด้วย นั่นหมายความว่าคุณกู้ได้เกิน 1.75 ล้านบาทแน่นอน สำหรับใครที่สนใจอยากจะนัดชมบ้านหรืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรติดต่อผมตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของวันนาโฮม EP นี้ครับ หวังว่าบ้านหลังนี้จะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในย่านจังหวัดนครปฐมอยู่ตอนนี้นะครับ และถ้ายังไม่ถูกใจบ้านหลังนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องวันนาโฮมไว้นะครับ เพราะว่าในคลิปหน้าผมก็จะมีข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยมาฝากอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ